สบายดีมื้อนี้เฮ็ดใท้เบิ่งเนาะสำหรับผู้่วีาอัน,นอยังเมื่อทันเติมเงินเปลี่ยนเนาะก่อนอื่นบ่อเราเข้ามานะบบแล้วเข้ามาบ่อนนี่เข้ามาบ่อนนี้เนาะกดเติมทันทีหลังจากกดบ่อนนี้เข้ามานี่มันจะมีให้เฮาเลือกว่าเฮาสิเติมเท่าใดก็แล้วแต่เนาะสมมติว่าเติมหนึ่งพันบาทกดจำนวนเงินแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ให้กดบอนนี้หลังจากนั้นมันจะโซวเลขบัญชีขึ้นมาเนาะเลขบัญชีแต่ละเทือจะบวกคือกันเนาะบ่ต้องบันทึกเลขบัญชีไว้หลังจากมันโซวขึ้นมาปุ๊บให้เราขับล็อกบอนนี้เอาเลขบัญชีเพื่อที่จะไปโอนเงินเนาะโอเคหลังจากเราได้ เขาโอนเงินเรียบร้อยเขาได้สลิปของการโอนแล้วปึ๊บให้เขาเข้ามาบันนี้กดอัปโหลดหลังจากนั้นให้กดบาสัจ่าเงินเรียบร้อยหรือเขาจะแคปหน้าจอบันนี่ไว้ก็แล้วแต่เนาะกดจ่ายเงินหลังจากนั้นให้ท่าให้ท่าประมาณสามสิบนาทีเนาะเงินจะเข้าบัญชีแบบอัตโนมัติ